สวัสดีครับผม อยู่กับช่อง dadmom โฟร์วิล โฟกัส นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่คลองถมตลาดไทนะฮะ เจ็ดเจ็ด หลอดก็มีนะฮะ ลำโพงเพียบเลย โอ้โหเนี่ยใครอยากได้แอมป์หลอดมาดูได้เลยนะ อยู่นี่เลย เป็นเป่าแล้วว่ะ แอมป์หลอดนี่ตัวเท่าไหร่ครับ
มันมีหลายราคา
มีหลายราคาเริ่มต้นเท่าไหร่อะฮะ
ห้าพันก็มี
ห้าพันก็มีแล้ว แอมป์หลอดของของมือสองหรือของใหม่ครับ
ของใหม่มือหนึ่ง
ของ มือหนึ่งเลยใช่ป่ะตรงนี้ซอยอะไรฮะเนี่ย ตั้งตั้งอยู่ตรงนี้ตลอดเลยใช่ไหม อ่าเผื่อใครสนใจนะฮะ นี่เห็นถามมาเยอะนะฮะแอมป์หลอดแอมป์หลอดอยู่นี่นะฮะมีเยอะเลยห้าพันกว่าบาทก็ได้แล้วมีเริ่มต้นนะตัวเล็ก
สามพันกว่าก็มี
ๆสามพันกว่าก็มี เป็นเป็น mono หรือสเตอร์ครับสามพันกว่าเนี่ย
สเตอร์
เป็นสเตอร์ โอ้โหเป็นเป็นที่เห็นอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ตัวที่เปิดนี่ห้าพัน
ตัวที่ข้างบนลำโพงเปิดอยู่ห้าพัน ดูนะฮะ ที่ที่เห็น ตรงนี้ซอยอะไรนะฮะ ซอยสิบเอ็ดนะฮะขายทุกวันพฤหัสเลยใช่ไหมฮะมาอยู่ตรงนี้ตลอดนะ ถ้าเกิดใครอยากได้นะฮะมาเดินได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมปัก location ไว้ให้ซอยสิบเอ็ดนะฮะ ซอยสิบเอ็ดนะฮะเยอะ โอ้โหเพียบเลย เดี๋ยวขออนุญาตลดลดเสียงสักนิดได้ไหมฮะ เดี๋ยวพูดไม่ได้ยิน <laughs> เดี๋ยวผมจะถ่ายให้สมาชิกดูนะฮะ นี่นะไอไอตัวนี้ฮะลดอ่าน ไอตัวนี้คือห้าพันใช่ไหมที่เปิดอยู่ เป็นแอมป์หลอดกัน ไม่รวมลำโพงนะ
ไม่รวม
ไม่รวมลำโพงนะฮะ แล้วตัวไหนฮะที่ประมาณสามพัน
สามพัน
ตัวเล็กอย่างนี้ป่ะหรือว่า อันนี้มัน
ต้องรอรอเฮียก่อน
อ๋อ อันนี้คือมันเสียบ
เอาเฮียสามพันตัวไหนอ่ะ
เสียบยู เอส บี ได้ใช่ไหมฮะ
แค่สามพัน
แอมเหมือนตัวนั้นไง
ตัว
ตัวนี้อ่ะ
ตัวนั้นนะ
ตัวเนี้ยนะฮะ สามพัน แอมหลอดเนี่ย
อ่า
เฮ้ยเฮียทำเองเหรอฮะ ประกอบเองเลยป่ะ เหรอ โอ้โห
เป็น
ฮะ
เพนโทดเป็นเพนโทด
เดี๋ยวขอขออนุญาตลดลดเสียงนิดนึงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ได้ยิน อันนี้ YouTube นะฮะ พอดีสมาชิกมาถ่ายดูสมาชิกดู อันนี้
เป็น pentode
เพนโทด
เออหลอดเป็นหลอด pentode
ฮะ อันนี้เป็นสเตอร์เลยใช่ไหมฮะ สเตอร์หรือโมโนสเตอร์
สเตอร์สเตอร์
เสียบนิด มีบอร์ดเสียบ ยู เอส บี ด้วย
เอ่อ ยู เอส บี
ตัวนี้คือสาม
แล้วก็มี
สามพันถ้วนเหรอหรือว่าไง
อ่ะ สามพันถ้วนครับเป็นราคาสำหรับช่วงนี้ช่วงโควิด
สามพันถ้วน ฮะ
ช่วงที่
<laughs>
อ่าเขาเรียกอะไร
ฮะ
ช่วงที่คนไม่มีตังค์
ฮะ ใช้ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบ
อ่า สองร้อยยี่สิบครับ
โอ้โห แล้วก็ต่อต่อได้หมดใช่ไหมฮะบูบูทงบลูทูธ
ได้ทุกอย่างได้หมดครับ ได้หมดทุกอย่างบลูทูธก็เข้า YouTube ไอไอบลูทูธเลย
อ๋อตัวเนี้ยตัวรับบลูทูธเลย
ครับ
อ๋อนี่ modify ให้แล้ว
อ่ามี
รับบลูทูธได้เลย
ครับ เพราะใช้ตัวเนี้ยแล้วข้างในเรามีมีชุดไอ้นั่นอีกชุดหนึ่งชุดแปลงแปลงสัญญาณให้เป็นอนาล็อกไง
ฮะ ฮะ โอ้โหแล้วอันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนั้นเป็นเป็นเป็น buffer
ฮะ
อ่าตัวนั้นอ่าพันแปดร้อยบาท
ฮะไอไอทั้งตัวเนี่ย
ถูกต้องครับ
หนึ่งพันแปดร้อยบาท โอ้ตายแล้วหนึ่งพันแปดร้อยบาท แอมหลอดนะฮะ
ครับ
ได้แอมหลอดแล้วนะ
เป็นเป็น buffer
Buffer
เออ buffer stream ก็คล้ายๆกับตัวตัว DAC อะ
ฮะ
ทำสัญญาณดิจิตอลกลับมาให้เป็นอนาล็อก
อืม
เป็นใบไง
อ๋อ เดี๋ยวนะ อ๋อ ใช่ อันนี้เป็นใบ อันนี้ใส่ลำโพงได้เลย
อ่า
อืม โอ้โห อันนี้ buffer พันกว่าบาทเองพันแปดอันนี้สามพันไอ้ที่เปิดอยู่นั้นห้าพันกว่าบาท
ตัวนี้ห้าพันถ้วน
ห้าพันถ้วน
ครับ
แล้วแล้วอย่างเงี้ยส่งไหมฮะ ถ้าสมมติต่างจังหวัดดูคลิปผมนี้ มีส่งต่างจังหวัดไหม
มีครับได้
ส่งได้ไหมมันมัน
ส่งได้ส่งได้
พวกนี้มันส่งต่างจังหวัดได้ไหมมันมันมันจะพังไหมมันสะเทือนแล้วมันจะ
อ๋อเราก็ถอดเอาหลอดเอาหลอดออกแล้วก็อ่า save หลอดไว้
เอาหลอด โอ้
แล้วก็ไปเสียบเสียบเอง
เอาอย่างนี้ อย่างนั้นขอเบอร์โทรดีกว่า นะฮะ
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอดี อันนี้เป็น YouTube นะฮะ
ครับ
พอดีพามาเดิน
อ่า
พาเพื่อนๆมาเดิน
ศูนย์แปดห้า
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรให้นะ
ครับ
ศูนย์แปดห้า
สามห้าห้า
สามห้าห้า
แปดสามห้าสาม
แปดสามห้าสาม
ครับ
เอ่อ ชื่อ
ใช้ DECIBEL เลย
อ่า อ๋อใช้เป็นถามว่าแอมป์หลอด DECIBEL ใช่ไหมฮะ
ครับผม
นี่นะอ่านี่ DECIBEL DECIBEL นี่คืออะไรยี่ห้อของ
ยี่ห้อ เป็น เป็นแบรนด์ของผมที่ทำมานานมากแล้ว
แบรนด์ของ ของเฮียที่ทำมาเลย
แล้วทำมาตั้งเกือบ สามสิบกว่าปีแล้ว
แล้วนี่มีโชว์รูมอยู่ที่ไหนไหมฮะนอกนอกจากที่นี่
สี่สิบปี อ๋อไม่มีแล้วตอนนี้ ตอนนี้มี มี มี มีที่เนี่ย
ก็คือที่ตลาดไทยเนี่ยทุกวันพฤหัส
พฤหัส แล้วก็ที่ตลาดสังกะสี
ช่วงเย็นๆสังกะสีด้วย
ครับ
อ๋อไปไกลเหมือนกันนะสังกะสี
ครับ
เนี่ยอยู่ที่ปากซอยสิบเอ็ดนะถ้าเกิดเข้ามาที่ซอยสิบเอ็ด
สิบเอ็ดสิบสอง
สิบสองเนี่ยเสาไฟฟ้าต้นเนี่ยเดินเข้ามาเลยเข้ามาข้างในนี้
ครับ ครับ
นะฮะต่างจังหวัดส่งเนาะถ้าเกิดโทรมา
ได้ครับส่งได้
แล้วอยากจะได้ชุดไหน
ครับ บอกได้เลย
หรือ หรือมีงบประมาณแค่นี้
ครับ
จะซื้อได้ไหมขอ
จัดให้
ขอบอกว่าเนี่ยพันแปดนะฮะ
ครับ
อันนี้สามพัน
ครับ
อันนู้นห้าพัน
ครับ
มีแพงกว่านี้ไหมฮะ
อย่างอันนี้ไง
ที่แบบว่า
อย่างตัวใหญ่นั่น สองหมื่นห้า
โอ้นี่อันนี้สองหมื่นห้าเลย
ตัวล่างนู่น
ตัวล่าง
ครับ
อ๋ออันนี้คือตัวบิ๊กเลยนะฮะนี่สองหมื่นห้าก็คือตัวตัวที่ใช้หลอด
อ่า
ของ
หลอด นี่ครับ
หลอดของยุโรปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อา ไม่ ไม่ใช่แล้วครับ เป็นหลอดไอ้เนี่ย
เดี๋ยวขอโทษนะ
ไอ้ หก ซี เอ เจ็ด หลอดโค้ก
อ๋อ ก็คืออันนี้
ครับ
คุณภาพดีหน่อยสองหมื่น
อา ก็ไม่ใช่ดีหน่อยดีเลยค่ะ
แต่จริงๆมันดีมันดีเหมือนกันแต่ว่าตัวใหญ่เฉย
ดีเลยดีสุด สุดเทียบเท่ากับที่เขาขายกันตัวเจ็ดแปดหมื่นนั่นล่ะ
ๆโอ้โห
ครับ เพราะพวกนี้เป็นวงจรนอกทั้งนั้น
ฮะก็คือคุณคุณลุงทำเอง
ครับ เราจะเน้น เราจะเน้น เน้น เน้นที่จะระบาย อะไหล่เราให้หมดไง
อ๋อ
อะไหล่เราเยอะ
มีมีอะไหล่ด้วยใช่ไหม
อะไหล่เราเยอะไง
แล้วแล้วงี้มีมีอะไหล่ขายไหมพวกหลอดพวกอะไรเงี้ยถ้าเกิดเขาโทรมาถามอะไรฮะ
อะไร หลอดนี่เหรอ มี มีบางเบอร์
มีบางเบอร์
ที่เราจะขายได้ บางเบอร์เราก็จะไม่ขายเก็บไว้ทำเครื่อง
ฮะอืมนี่นี่รุ่นเดียวกับนี่เลยนะเฮียกวงผมเคยไปถ่ายเฮียกวงที่ดิโอลด์สยาม
ใช่ครับ ใช่ครับเพื่อนกัน
คือคือรู้จักกันเพื่อนกัน
เพื่อนกัน เพื่อนกัน
โอ้ใช่เลยเนี่ย
เพื่อนกัน
ผมเคยไปนั่งคุยกับเฮียกวงนะฮะ
อา ครับ
อันนั้นที่เขาอยู่ที่ดิโอลด์สยามเนาะ
ครับๆ
ก็เป็นหลอดเหมือนกัน
หลอดเหมือนกันครับ
อู้แต่แต่นี่ถูกจังเลยอะ
อา
ถูกมากนะเนี่ยสามพันเนี่ย
คือที่ถูกเพราะว่าทุกอย่างเรา
ฮะ
ขึ้น ขึ้นด้วยมือเราเองหมด
ก็คือ
โดยไม่มีค่าแรงเข้ามายุ่ง
ตอนตอนนี้ยังทำด้วยมืออันนี้คือ handmade หมดเลยทุกทุกตัว
เออ ถูกต้องครับ ถูกต้องแล้วเราก็ทำด้วยแรงของเราเองโดยไม่ได้จ้าง
ไม่ ฮะ อ่า
ถ้าจ้างมันทำไม่ได้
ตั้งแต่
แล้วก็อะไหล่พวกนี้ถ้าเป็นอะไหล่ที่จะไปซื้อมาทำเนี่ยมันทำไม่ได้
ฮะ
เป็นอะไหล่ในสต็อก
อืม
อะไหล่ในสต็อกแบบเนี้ยที่มันมี มีอยู่เนี่ย
อ๋อก็คือไม่มีต้นทุนแล้วเราสต็อกไว้นานแล้ว <laughs> แต่ถ้าเกิดซื้อตอนนี้ผมว่าไม่ได้แล้วอะไร
อา ไม่ได้ครับ
ราคานี้ไม่ได้แล้ว
ถ้า ให้ ให้เอาตัวนี้ไปถอนแล้วไปก๊อปแล้วซื้ออะไหล่ มันก็ซื้อไม่ได้
ไม่ได้แล้วราคานี้ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ครับ
อันนี้หมายถึงว่าอะไหล่ที่เคยเก็บสะสมไว้นานแล้ว
ครับ
แล้วมันคือพูดง่ายๆคืออ่ะเราไม่คิดต้นทุนมาแล้วมันมันมีต้นทุนแหละแต่เราไม่คิดแล้วมันผ่านมาแล้ว
คือ คือร้านร้านเราปิดแล้ว เราก็เอาอะไหล่
ปิดแล้ว อะไหล่ที่มี
ที่เหลืออยู่ไม่ได้เหมา แล้วก็เอามา
อู้แต่ก่อนร้านอยู่ไหนฮะเนี่ย
<chuckles>
อ๋อ
ก็อยู่ที่แหล่ง แหล่งใหญ่ ๆ ของมันอะ
เหรอโอ้โหคือตอนนี้ปิดแล้วว่างั้นเถอะก็เลยมาขายตามตลาดนัด
อา ครับ
มีอยู่สองที่ก็คือถ้าวันพฤหัสที่นี่
ครับ
ถ้าสังกะสีนี่วันไหนฮะ
วันวัน
ผมยังไม่เคยไปเดินเลย
วันอาทิตย์วันอาทิตย์
สังกะสีเขามีวันอาทิตย์
ว่าวันอาทิตย์ครับ วัน
สังกะสีนี่มันอยู่นู่นเลยมั้ยเนี่ย
เอ่อ เทพารักษ์
ใช่
ครับ
ไกลเหมือนกัน
ก็ไม่ไกลนะ
<chuckles> นะก็คือสองที่แค่นั้น
สองที่
นะใครอยากไปที่สังกะสีใกล้ทางนู้นไปที่เทพารักษ์นะแล้วก็ใครอยากวันพฤหัสก็มาที่นี่หรือหรือต่างจังหวัดมาไม่ได้โทรมา
ครับครับ อืม ได้ โทรมาคุยได้เสียงจะหวาน
โทรมาแล้วก็
ๆเราจะเน้นในความหวาน
เดี๋ยว ลองเสียงให้ฟังได้คือโทรมาคุยก่อนแล้วก็เดี๋ยวอาจจะ
ครับ
add ลง add ไลน์อะไรก็ว่ากันอีกทีลองเสียงให้ฟัง
ครับ ครับ
ใครอยากได้ราคาไหน
ครับ
เดี๋ยวขอเบอร์คีนะ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สามห้าห้า
สามห้าห้า
แปดสามห้าสาม
แปดสามห้าสามเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ไว้ในคลิปเลย
ครับ ครับ แล้วแต่
นะครับผม
<chuckles>
นะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
โอ้โหนี่มาเจอถือว่าโอเคนะฮะสมาชิกที่ชมนะฮะ
อันนี้ก็สวย ไอ้นี่เราก็มี
อันนี้คือเครื่องเล่นแผ่นเสียง
สามพันห้า เอง
ฮะ
สามพันห้าเอง
อันนี้ใช่ไหมฮะ
อ่า
แต่นี้มีเครื่องเดียวหรือว่า
มี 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 มีของตอนนี้มีอยู่
เดี๋ยวนะฮะอันนี้
แต่ลื้อเจอ ลื้อ ลื้อ ลื้อเจออีกหลายอัน
คือคือไม่ได้มีตัวเดียวนะฮะมีหลายตัว
อ่า ตอนนี้ลื้อเจอ ลื้อเจอมีอยู่หลายตัว
โอเคเลย สามพันห้าร้อย นะฮะเล่นเล่นได้
อ่า แล้วแต่ในสต็อกเราจะหาเจอ
เล่น เล่นแผ่นเสียงปกติได้เลย
อ่า แล้วก็มี
อัน
มีลำโพงในตัว
เนี่ยมีลำโพงในตัวนะ
อ่า แล้วก็เราทำเสริมเข้ามาให้มันเล่น
อันนี้ของวิกเตอร์นี่ฮะอันนี้ของวิกเตอร์เนาะ
ครับ
อ๋อสมัยก่อนคุณลุงเป็นร้านขายเครื่องเสียงสิ
อะไรครับ อะไร
เหรอนี่ลำโพงก็มีนะนี่ลำโพงโอ้โหนี่แม่เหล็กใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะหนัก
ครับ
หนักเลยอันนี้
ลำโพงมีเยอะ ลำโพงมีเยอะ
อันนี้เท่าไหร่ฮะเนี่ย
อันนี้คู่ละร้อย
คู่ละร้อยคู่ละนะ
คู่ละ
เป็นลำโพงทีวีป่ะ
ไม่ใช่ฮะ เรียกลำโพงส่วนใหญ่ก็เป็นลำโพงเสียงแหลม
อืมแต่นั้นเป็นเหล็กลำใหญ่น่าดูเนาะ
อ่า ก็ไปทำลำโพงบลูทูธกัน
กลาง
ก็ก็เอาไปใส่เป็นเสียงแหลม
อ๋อนี่ก็คือมีอะไหล่หมดเอาจริงๆที่เนี่ยมีอะไหล่หมดเลย
ครับ
เนี่ยนะฮะถูกๆนะฮะก็โทรมาได้นะฮะแต่ถ้าเกิดใครสนใจเนาะหรือจะเอาไม่จำเป็นต้องเป็นแอมหลอดมันเป็นอะไหล่เครื่องเสียงก็ได้
ครับ ได้ครับ
ปลั๊กฟงปลั๊กไฟมีหมดฮะคุณลุงทำเองเนาะนี่นะครับขอบคุณมากครับผมครับผมขอบคุณครับ
มีครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
ใครสนใจมาได้เลยนะจะจะมาลองเสียงด้วยตัวเองนะฮะหรือหรือจะโทรมาคุยก็ได้นะฮะถ้าเกิด
ครับ ครับสั่งประกอบลำโพงก็มีนะ
ไม่มีโอกาสมา
แล้วก็มีลำโพงประกอบให้
ประกอบ
สั่งประกอบก็ได้ เนี่ย สั่งทำก็ได้ แล้วแต่
สั่งทำก็ได้
อ่า สั่งประกอบตามต้องการ
อืม อ๋อคืออยากได้แอมหลอดอย่างนี้อย่างนี้บอกสเปคมาใช้กับลำโพงรุ่นนี้รุ่นนี้
อืม
กี่วัตต์อะไรยังไง
ได้หมด
บอกได้หมด
อ่า หรือจะมีแอม
ฮะ
แอมที่ไม่ ไม่มีลำโพงให้เล่น
ฮะ
ก็สั่งหา สั่งทำลำโพงได้
ทำทำนานไหมฮะตอนถ้าสมมติสั่งมาเนี่ยทำนานไหมสมมติว่าใช้เวลา
ทำหมายถึงเครื่องหรือลำโพง
อ่าตัวแอมนะฮะแอมหลอดเนี่ย
ตัวแอม ตัวแอมหลอดก็ประมาณ ถ้าทำจริงๆอ่ะ สองสามวันก็เสร็จ
สองสามวัน
อ่า
โอเคเลย
ถ้าถ้าโครงไม่ต้องขึ้น
ฮะ
ไม่ต้อง ถ้าไม่ได้ขึ้นโครงก็อ่า
ฮะ
วันเดียวก็เสร็จ
โอ้นี่ขึ้นโครงเองด้วยเนี่ยไม่ใช่มีเบ้าอยู่แล้วใช่ไหม
อ่า
ขึ้นเองหมด
ขึ้นเองครับ
โอ้สองวัน
ครับ
อืมเดี๋ยวสองวันนะเขาจะจะไม่มีเวลามาขายเลย
เออหรือไม่งั้นหนึ่งอาทิตย์อย่างเนี้ย
<laughs> ฮะโอเค
อ่า ถ้ามัน
เอาเป็นว่าอาทิตย์หนึ่งก่อนแล้วกันเนาะ
เออ ถ้าเป็นโครง โครงที่
ถ้ามาเยอะ
ถ้าจะเอาสวยๆนะก็อาทิตย์หนึ่ง
นะ ถ้ามาสักสิบตัวอย่างเงี้ยพร้อมกัน
เราจะ โอ้ สิบตัว สิบตัวก็ได้ ก็ ก็ตามตกลงอ่ะ
ฮะนะ
ก็ไม่ยาก
โอเคแล้วเรื่องโอนเงินอะไรคุยกันเอานะแต่เดี๋ยวโทรคุยก่อนโทรคุยรายละเอียดกับคุณลุงก่อนนะ
ครับ ครับ
แล้วก็อยากได้อะไรโทรมาหานะฮะ
ครับ
นี่นะครับแอมหลอดเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายดูนะฮะ ใครดูขอย้ำนะฮะอันนี้สามพันนะตัวอย่างเงี้ยเป็นสเตอร์นะ
ครับ
อันนู้นห้าพันเองนะฮะ
ครับ
นี่นะฮะแล้วอันนี้พันแปดเองนะฮะเป็น buffer
อ่าเป็น buffer
นะเป็น buffer นะเป็นใบเนาะเป็นแอมใบต้องไปใส่
อะไรฮะ
power อีกทีหนึ่ง
อ่า เป็นตัวแปลงสัญญาณ
นะฮะเป็นตัวแปลงสัญญาณขอบอกก่อนคือมีเสียบ ยู เอส บี อะไรได้แล้วหมดแล้วนะฮะ
ได้ครับ ยู เอส บี เอ็มพี
เนี่ยแกติดเบ้ายูบลูทูธให้หมดเลย
สาม อ่าเป็นบลูทูธเนี่ย
นี่นะฮะตัวเนี้ย รับบลูทูธได้เลย
นี่ไงบลูทูธ
นี่นะฮะก็คือว่ารับสัญญาณบลูทูธแล้วฟังเพลงได้เลยไอ้ตัวเนี้ยเสียบลำโพงได้เลยแล้วก็รับทำลำโพงด้วยเนี่ย
อ่า ตัวนี้ก็ได้เนี่ย เสียงดีนะ
ก็คือมีลำโพงที่ใช้กับแอมป์หลอดเลยใช่ไหมฮะ
มีครับ เรามีหมดเลย จะเอาลำโพง high หรือลำโพงไม่ high มีหมด
นี่นะฮะเนี่ยที่มีนะคู่เท่าไหร่ฮะลำโพงเนี้ย
ลำโพงไหนฮะ
เนี่ยอย่างลำโพงพวกเนี้ยคู่เท่าไหร่
อันนั้นคู่เล็กแน่คู่ละสี่พันห้า
คู่ละสี่พันห้า
อ่า
แล้วที่ตั้งอยู่เนี่ยฮะ
ตั้งไง อันนี้ห้าพัน
ห้าพัน
เอ่อลำโพงตัวไส้มันเป็นของ
อืม
Telefunken
โอ้โห Telefunken เลย
ครับ
ไส้ลำโพงนะฮะ
อ่าไส้ Telefunken
นี่ทำไปทำมาลำโพงแพงแพงกว่าตัวแอมอีก <laughs> โอ้โหเป็นอะไรฮะเนี่ย
อ่าถ้าอันนี้ก็หมื่นสอง อ่าไส้ข้างในก็คือ
ลำโพง
อี แลก
อีแลก
อีแลกอังกฤษแท้
หมายถึงว่าตัวลำโพงนะแต่ตู้แต่ตู้คุณลุงทำเอง
ต้องครับ ตู้ตู้นี่ตู้นี่มันถ้าเป็น
ตู้ประกอบเอง
อีแลกจริงๆมันไม่มีตู้
ฮะ
มันสมัยนั้น อีแลกเขาไม่ได้ทำตู้เขาขายแต่ลำโพงอย่างเดียว
ฮะ
อ่าถ้าทุกคนซื้อ อีแลกมาแล้วต้องมาทำตู้ ก็เหมือนกับพวกฟีฟ่าเพียเลตอะไรพวกเนี้ย
อืม ฮะโอ้
มันไม่มีตู้ ทุกคนก็เอามาทำตู้กันเอง มาประกอบกันเอง
ฮะ ฮะโอ้
ตัวนี้ ไม่ได้หา เสียงดี ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เสียงลำโพงยุโรปอะเสียงจะดี
โอเคนะฮะ
อ่า
ใครสนใจนะ
ครับ
มาติดต่อมาได้เลยนะฮะส่วนส่วนใหญ่คนดูที่ผมก็เป็นต่างจังหวัดเยอะ
อ๋อ
เดี๋ยวอาจจะมีให้ส่งอะไรเงี้ย <laughs> ส่งส่งเคอร์ลงเคอรี่อะไรส่งหมดใช่ไหมฮะปกติ
ครับ ส่งได้ครับ ส่งได้
ส่งได้นะ
ส่งได้ครับ
เออแล้วก็เดี๋ยวรายละเอียดของการโอนเงินเดี๋ยวโทรคุยกับคุณลุงอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะว่าจะทำยังไงยังไงแล้วกันเนาะผมเป็นตัวกลางนะฮะ
ครับ
เป็นพามาชมนะฮะเชื่อมต่อให้ถ้าใครสนใจนะฮะเห็นถามผมมาเยอะนะว่าอยากให้พามาดูแอมหลอดเนี่ยเจอแล้วนะฮะวันนี้เจอแล้วโอเคขอบคุณมากครับผม
ครับ นี่แอม แอมแอมหลอดลงดิน
ฮะ ฮะแอมหลอดลงดินนะฮะโอ้โหราคาขนาดนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วแต่ครับขอบคุณครับ
ครับผมฮะ
ครับผม เดินต่อนะฮะไปต่อนะฮะต่อต่อ